เอาดำเร็วดำเร็วอย่าดำทำไมล่ะเดี๋ยวสกปรกหมดเลยฮู้ดนําเสนอเลยว่าฉันทําอะไรเอาเร็วเอาเร็วเดี๋ยวเซตฟ้าเซตฟ้าเอานําเสนอในอัลมาเนี่ย เอาสกแถวไมาแแถอ่เอาวก็แ้ยนครูก็ลงมัดำได้ครูไดม่ใช่สอนอย่างเดียวเยอะแล้วครูดำทั้งตัวแล้วไม่มีที่จะดำเคยดำไม่เคยครูหาไม่เคย อ้าวอย่ามานี่ก็ตัวสี <laughs> <laughs> <defines apac compare resolubles> hey,